ไอ้ยาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายกัน มาทุกคน สู้เขาอุ้ย ไอ้ยา จุ๊บ นี่มันต้องงี้ จุ๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปเกือบไป เฮ้ย จบแล้วชีวิต ผิดพลาดทางเทคนิค เอามาเอามาเอามา ไป อุ้ย โอ้โห โอ้โหเก่งแล้วเก่งแล้ว มาทุกคน ไปเราไปพร้อมเพื่อน อุ้ย ยิงหัวเลยอะ จบแล้วชีวิต แย่แย่แย่เอามาเอามา ไป เพื่อนไปไหนเราไปด้วย โอ้โหอะไรเนี่ยเล่นอะไรของเลเนี่ย สุดยอด สู้ๆนะ โอ้โหเกือบแตก ไอ้ยา ได้อยู่เด้อ ไปเพื่อน มาดิ อยู่ไหนคน ไหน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  เออมันต้องอย่างนี้สิครับ เอาละเท่ากันละ ไป อืมนี่มันมาทางนี้ โอเคเลิศ ได้อยู่เด้อขอฉัน ไปค่ะ อย่านะอย่านะ เฮ้ย เฮ้ยชนะเลย ไอ้ยาได้อยู่เด้อโอ้โหเพื่อนยิงแปดคนเลย โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า